สวัสดีค่ะ วันนี้จะปลูก ต้นนี้ก่อน นี่ค่ะ ปลูกต้นนี้ ซื้อมาเป็นสองอาทิตย์แล้วค่ะ ไม่ได้ปลูก ปลูกวันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลูกอีกต้น นี่นะคะดูดูดูนี่ จริงๆอ่ะแบ่งได้สองต้นนะคะ แต่ว่าเอาต้นเดียวพอเนาะ ต้นเดียวพอมันจะได้สวยๆ เดี๋ยวเอาดินมาอีกก่อนนะ ดินที่นี่ปลูกอะไรก็จะสวยนะคะ วันนี้ปลูกต้นเดียวก่อน เดี๋ยวถ้ามันโตแล้วค่อยแบ่ง ค่อยแบ่งเป็นสองเนาะ ต้องใส่น้ำเยอะๆก่อนนะคะ ให้มันชุ่มฉ่ำกันเนาะ เพราะว่าเอามาเป็น สองอาทิตย์แล้ว ก็ไม่มีเวลาปลูกมัน เพิ่งจะมีเวลาวันนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวดูสิ อันเนี้ยเอามาสวยๆดิ มันจะไม่สวยแล้วอะเพราะความขี้เกียจ นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปลูกอีกอันหนึ่งเนาะ วันนี้ปลูกแค่นี้ก่อนเนาะ อันนี้เอาอันนี้ก่อน แล้วก็ นี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ มีเยอะอยู่ มีเยอะอยู่ แต่ว่าปลูก อันนี้ก่อน แล้วก็มีมะเขือเทศด้วย ก็มีสะระแหน่ มีสะระแหน่ด้วยค่ะ มะเขือเทศ เนาะ ปลูกทีละอย่างเนาะ ถ้าปลูกหลายอย่างเดี๋ยว เพื่อนๆจะ ไม่ได้เห็นหลายวันเนาะ ปลูกทีละวัน วันนี้ก็นี่ค่ะ ดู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  เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งจะมา พามาชมความสวยของเขานะคะ วันนี้เขาอาจจะยังไม่สวยนะคะ แต่อีกหนึ่งเดือนเขาต้องสวยแน่ๆค่ะ เพราะว่าเราจะบำรุงรักษาเขาให้ดีเนาะ ค่ะ เนาะ เดี๋ยว นี่เห็นไหม ใส่ดินลงไปแล้วก็พอดีอ่ะ ใน ในกระถางเนี้ยเขาจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรไว้ให้เราแล้วเนาะ เราก็แค่มาเอาดินเพิ่ม แล้วก็หมั่นรดน้ำมันหน่อย มันจะได้สวยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ความสวยของเขาก็ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ นี่ เนาะ อีกสัก อาทิตย์หนึ่ง เราก็จะมาชมความงามของต้น ดอกอันนี้ เดี๋ยวจะไปแปลเป็นภาษาไทยมาให้ดูนะคะ สวยงาม ค่ะ ก็จะสวยประมาณนี้ค่ะ ต้นบอนด่างของเราค่ะ บอนอะไรไม่รู้ ชื่อมันอ่านยากๆ แล้วก็ให้มันชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ช่วงเนี้ย อยู่แต่กับพี่ยู อยู่กับเพื่อนมากไปจน ไม่มีเวลาให้ต้นไม้เนาะ โอเคนะคะ ต้นไม้สวยๆก็ประมาณนี้ค่ะ